ไปถึงก็ไอ้นั่นที่ไปด้วยกันก็ตัวเล็กก็ไปถึงก็มาก่อนได้ก่อน
อืม
คำนี้เลยจำได้กระโดดลงไปเลยก่อนเลยเด้งตามตีนออกมาเลยเหมือนกัน
ครับ
<laughs> แล้วก็คิดว่าแจกของใช้แจกอะไรนะมา
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดที่ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
แต่ว่าเป็นระดับผอ.นำมาด่าเขาบอกแม่ผมได้ไงประวัติเก่าได้กี่ปีแล้วไม่ดูล่ะหรือมาแบบนี้ผมยังไงผมเฮี้ยอยู่แล้วยังไงก็ต้องเฮี้ยอยู่อะทุกวันเรามีชั้นแล้วเพื่อน
ครับ
มันเว้นช่วงมาแล้วอะเรามีชั้นแล้วเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่อย่างเงี้ยเราก็ตายดิแล้วเราบอกว่าผมไม่ย้ายผมกลับแดนแล้วถ้ามีอะไรมีปัญหาอะไรตามผมไปที่แดน
อืม อื้อหือทิ้งท้ายอย่างนี้ด้วย
ใช่แล้วผมก็เดินออกห้องจำแนกไปเลยแล้วทีเนี้ยพอเรากลับเข้าแดนเสร็จปั๊บเนี่ยเรารู้แล้วเรามาบอกทางผู้แดนทางลูกพี่เราที่ไปจำแนกอะเดินเรียกเราไปคุยแล้วว่าเดี๋ยวมันเงี้ยมันไม่ถูกนะเขาจะตามเรื่องตามอะไรมีปัญหาไปเล่นไปหักหน้าเขาอะไรเขาไปด่าเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเขามาด่าเราก่อนนะใช่ป่ะเราไม่ผิดอะเพื่อนมาด่าเขาพ่อเขาแม่เราได้ไงไม่ให้ไปหรือว่าอะไรยังไงก็พูดกันดีๆไม่ใช่ว่ามึงแม่งเหี้ยด่าเขาพ่อเขาแม่สั่งสอนเบานู่นนี่นั่นมันคนละเรื่องอะเพื่อนคนโตแล้วอะถูกไหมแล้วเราก็เลยเรียกเด็กบ้านเราเพื่อนเราในแดนนี่รวมตัวเลยก็นั่งรอพักเดียวก็
เออ ครับ ครับ มาจริงด้วย
มาแต่มายืนอยู่หน้าแดนและทำนองว่าประกาศเรียกชื่อเราให้เราเดินไปขอโทษประมาณนี้กลัวเสียฟอร์มมากหน้าผมไม่ไปคือถ้าเข้ามาวันนั้นจะจลาจลก็ต้องจลาจลแล้ววันนั้นนะผม
อืม อืมเพราะเราก็เตรียมพร้อมในบ้านในแดนไว้หมดแล้ว
ใช่จะมากินเปล่าผมไม่น่าเราเปิดเนี้ยเรียกผมสองสามรอบอ่ะเขายืนอยู่หน้าแดนอ่ะแต่ผมไม่ได้ออกผมไม่ออกไปเขาเลยส่งทางลูกพี่เรามาบอกว่ามึงไปขอโทษเขาเถอะเดี๋ยวจบไปผมเลยบอกว่าผมไม่ขอโทษหรอกผมไม่ผิดจะมาให้ผมขอโทษได้ไงมาด่าผมขนาดนี้ถูกป่ะ
อืม
จะเอาไงก็เอาจะทำอะไรก็ทำถ้าคาใจก็ถอดชุดมาจะต่อยกับผมก็ได้ผมพูดงี้เลยว่าจะต่อย
เราสลิงแตกกว่าสุดๆเลยนะอืม
ใช่ เขาก็เลยกลับไปเสร็จพอทิ้งช่วงระยะเวลาเขาไม่มาตามเรื่องไม่อะไรเลยนะเหมือนปล่อยให้เราตายใจเช้าวันหนึ่งเคารพธงชาติเสร็จปุ๊บประกาศเรียกชื่อเราพบเจ้าหน้าที่ที่ฝ่ายควบคุมพบทำไมวะคิดคงจะได้แผนนี้แหละผมก็เลยไปพอไปถึงเสร็จปุ๊บจะจับผมติดตัวจะย้ายคุกเลยช่วงจังหวะหัวหน้าฝ่ายอ่ะแดนฝึกกับมาพอดีลูกพี่ใหญ่เราอะบอสใหญ่เราเอาผมลงรถรอบแรกนะ
ครับ คือขึ้นรถไปแล้วด้วย
ใช่เอามึงไปไหนเอามึงไปได้ไงเดินก็ไปเดี๋ยวเอาผมลงรถถอดตัวขับกลับแดน
อืม เออ เออ
รอบแรกนะพอรอบสองแล้วกล่าวว่าไม่มีอะไรแล้วแหละคราวนี้มาตอนลูกพี่เราไม่อยู่มาตีสี่มาอุ้มผมนะมาอุ้มผมทีแรกผมจะไม่ออกจากห้องหรอกผมเห็นน้องผมอีกคนน่ะห้องข้างๆอ่ะออกมายืนหน้าเด็กแล้วอ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยมึงออกไปแล้วทำไงผมก็เลยฟ้าเสื้อตัวบุหรี่ซองไว้กันถือไปแล้วซึ่งตอนนั้นเราก็หันไปบอกน้องๆแล้วไปแล้วมึงดูแลกันดีก็เดินทุกห้องเลยหาเด็กบ้านผมเล็งผมเล้าผมจะหิ้วผมไว้ได้เลยผมบอกไม่ต้องเดี๋ยวไปเองไม่ต้องหิ้วผมเดี๋ยวเดินเองเดินผมก็เลยเดินหาเด็กๆลูกน้องผมทุกห้องเลยตอนนั้นมีผมสองคนที่ว่าโดนออกมามีน้องผมคนนึง
อืม
พอเดินออกมาถึงหน้าแดนอะเพราะแดนสองกับแดนหนึ่งประตูแดนมันจะแดนเดียวกันแต่มันแยกซ้ายขวาใช่ไหม
ครับ อืม
มาเจอเพื่อนผมอีกคนหนึ่งไอ้เอ เอ๊ล้อเดียวใช่เอ๊ล้อเดียวเด็กบางแพมาจากแดนสองอีกคนหนึ่งไปใส่ตัวกัน3คนแต่ว่าเรารู้แล้วจับสังเกตได้แล้วคือไอเอ๊กับไอแป๊ะน้องผมเนี่ยมันใส่ตัวคู่กันทีแรกผมไปนั่งคนแรกแล้วทำไมไม่ใส่คู่ไล่ผมออกมึงออกมาก่อนเอาไอ้นี่คู่กัน
อ๋อเรามาคนแรกนะแต่คือเอาไว้ก่อน
ใช่ใช่เรารู้แล้วว่ามึงกับกูได้แยกกันแล้วไม่ได้ไปที่เดียวกันแล้วขึ้นรถไปอ่ะเราก็ยังไม่รู้ไปไหนพี่ผมไปไหนเนี่ยอาจารย์ผมไปไหนแล้วก็ตอนนั้นนครปฐมมาเต็มที่ก็ย้ายอยู่ในเขต7แม่การทองผาภูมิแม่กอง
ก็จะอยู่แค่นี้ครับ
สุพรรณอยู่แค่นี้ โอ้อยู่แถวนี้ไม่เป็นไรหรอกเต็มที่ก็ทองผาภูมิก็ขึ้นกำแพงแสนไปเรื่อยออกกำแพงแสนไปเฮ้ยเริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่ถามพี่จะเอาผมไปไหนเพราะมึงเอามึงไปเที่ยวไปกินข้าวเหนียว
อ่า อืม
ข้าวเหนียวที่ไหนอีสานเลยเราก็ยังงงเราก็ยังนั่งแต่คุยกันแล้วแหละอีกสองคนอะว่ามึงถ้ามึงใครลงก่อนนะไอ้คนลงที่หลังอะเขียนจดหมายมาหาด้วยเพราะรู้ว่าอยู่ตรงไหนกันใช่ไหม
อ่า
ส่งข่าวกันด้วยแล้วกันเชื่อเหลือเกินนะว่าไม่ได้อยู่ที่เดียวกันหรอกเบ็ดเสร็จไปตากขึ้นนครสวรรค์ออกไปแล้วเนี่ยไปชัยนาทนครเฮ้ยไปไกลแล้วไปยาวแล้วมันไม่เคยมีประวัติไง
ไปยาว ยาวแล้ว อืม
ไอ้แป๊ะกับเอก็มาถึงไปลงตากซึ่งไปเจอกับพวกพี่ปุ้มที่ตากก่อนทีแรก
ครับ
คราวนี้ย้อนกลับมาส่งผมกำแพงเพชรเนี่ยซึ่งวันนั้นน่ะมีส้มโอจากนครปฐมไปฝากด้วยเจ้าหน้าที่เนี่ยผมก็ถือเฮ้ยมึงช่วยถือส้มโอลงมาหน่อยผมลงตั้งแต่หน้าคุกกันไม่ได้เข้าข้างในนะประตูหนึ่งนะซึ่งญาติเนี่ยเดินมากันเต็มเลย
อืม คือเราไปถึงนั่นตอนกี่โมง
ไปถึงนู่นก็ประมาณบ่าย
บ่ายโมง
ประมาณบ่ายๆแล้ว
ซึ่งญาติก็มาเยี่ยมนักโทษด้วยอะไรด้วย
ใช่ญาติกำลังเยี่ยมอยู่เราก็เลยลงรถมาก็ถือส้มโอมาถุงใหญ่ประมาณ5ลูกอะส้มโอก็ลูกใหญ่อยู่เลยไหม
อืม ครับพร้อมมาใส่ตวน
ถือตัวมือหนึ่งถือตัวมือหนึ่งลงปุ๊บผมโดนส้มโอกระเด็นเลยตอนนั้นเลยนะใช่ไหม
อืม โดนอะไร
โดนอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ผมเข้าใจว่าผมโดนอะไรสักอย่างแล้วหัวพุ่งเลยนะ นั่นไอ้ก้องนะไปดูโอ้โหตีผมโชว์ญาติเลยโคก
โอ้โห
ตั้งแต่ยังไม่เข้าประตูหนึ่งเลย
เราย้ายไปปีอะไร
ต้นปีไปก่อนอภัยโทษมา
ครับก็คือไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยลงปุ๊บ
โดนเลยโดนแบบหมดปอดเลยลมโอ้ไม่ได้เก่งเลยไม่คิดว่าจะโดนตรงนั้นน่ะเราไม่คิดว่าย้ายจะโดนด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าการย้ายคุกคืออะไร
อืมอืมอืม ครับ อืม
พฤติการคืออะไร
ครับ
เราอยู่แต่ในบ้านเราอ่ะผมก็ได้มาเราประสบการณ์ที่ว่าเราไม่มีเลย
อืม เติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand
แล้วเขาก็เรียกญาติอะมาดูแล้วนะแต่เราเพิ่งจะรู้เองว่านะตอนนั้นอะบอกลูกบอกหลานเนี่ยนะว่าอย่าเกเรนะจะได้โดนย้ายมาแบบนี้จะโดนตำรวจตีเราโชว์ญาติอีก
โอ้โห
ใช่ตีอยู่พักนึงเนี่ยแล้วก็ให้ราคานเข้าประตูหนึ่งไป
อืม
คือโดนแล้ว
คือท่ามกลางสายตาญาติ
ญาติเขาก็บางคนเขาก็มองแบบด้วยความสงสารบางคนเขาก็มองแบบตัวอะไรอะไรเงี้ย
เออ อืมอืม
ตัวอะไรเนี่ย
พอตอนนั้นเราก็สักลายเต็มตัวไปแล้วถูกไหม
ใช่จับแล้วถอดเสื้อหมดแล้วเหลือแต่กางเกงจมูกตัวเดียวแล้ว
อืม ฮะ อ๋อนึกว่าเหลือเกงในเหลือจับหมูนะยังเหลือจับหมูใช่ไหมอืมอืมอืม
ไม่ใช่เหลือจมูกอยู่เขาเข้าไปถึงเราก็ไม่คิดว่ามันขนาดนี้เราก็ได้ยินวอแล้วเจ้าที่บอกพัสดุชิ้นพิเศษจากนครปฐมหนึ่งที่
อืม
รับด่วนอะไรวะคือพัสดุอะเราก็ยังคิดว่าส้มโอทีแรกอะ ที่ไหนได้นะเขาจะมีเพชรดำอยู่พวกชะลอผู้ช่วยเหลือ
อ่าฮะ
3คนวิ่งเรียงหน้ากระดานมาเลยนะหอบกองกันมาเงี้ยสามโอ้โห
อืม
เรามองโอ้โห
ที่ถือมานี่ไม่ไม้ธรรมดาคือกองด้วย
ใช่คิดสภาพเราคนเดียวอะแต่ไปกันหลายคนยังพอจะช่วยกันแบ่งกันโดนนะ
อืมแต่นี่คนเดียวอืม
ผมไปคนเดียวอะคิดดิโอ้โหทำไงดีนะไปปิ้นซิมโทรศัพท์ทิ้งทันนะไม่ได้เจอซิมต่อดีวุ่นวายอีกติดแต่กระเป๋าของเกงไปอ่ะไม่ได้เดินก้าวเดียวก็ไม่ได้เดินเพื่อนลงแบงเพชร3หลับเหมือนกัน
อืม โอ้โหช่วงที่เดินเข้าแดนไปก็คือว่าคานอย่างเดียว
ไม่ได้เดินเลย
ไม่ได้เดินเลยโอ้
ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมน่าจะไปรถเข็นด้วย ไม่ได้เดินด้วย
ฟื้นอีกทีก็คืออยู่ในแดน
ขังซอยแล้ว
โอ้โห
ตียัดซอยแล้วไปยาพาราเม็ดเดียวยังไม่ให้กินเลยเพื่อน
ครับ
แล้วขอยากินเม็ดเดียวยังไม่เรากินเลยเอาง่ายๆว่าหมดเลยข้อตามเข้าคือนั่งขี้นะขี้ไม่ได้
อืม
ต้องไปนั่งลากกับพื้นน่ะกว่าจะล้างตัวได้คือไม่เหมือนตายทั้งเป็นเลยเพื่อนผมคิดว่าผมตายแน่เพื่อนเนี้ยพอผมสู้ไม่รอดแล้ว
อืม
คิดถึงแม่แล้วตอนนั้นมันทำให้เราแบบมาคิดได้อะว่าไอ้เนี่ยตอนเที่ยวตอนสนุกตอนมีเรื่องมีราวกันอะ
อืม
เพื่อนฝูงเยอะแยะ
ครับ
แต่ทำไมตอนนี้ดูคนเดียวแม้กระทั่งเพื่อนคุยอยู่ยังไม่มีเลยโดนนู่นมานี่มามันทำให้เราแบบคิดอะไรได้หลายๆอย่างนะเฮ้ยไม่ใช่ละไอ้อย่างนี้แบบนี้ไม่ใช่ละมันต้องดีกว่านี้สิวะเราต้องทำให้มันดีกว่านี้ดิ
อ่า
เราเริ่มคิดได้แล้วทีนี้พอออกจาก
แต่เราก็อยู่จนพ้นความทรมานตรงนั้นมาได้ใช่ไหมอยู่บนซอยเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ฮะกี่เดือน
ใช่ใช่ โอ้โหปี
เป็นปีเลยเหรอเขาดองเป็นปีเลยเหรอ
จบคอร์สอะมันเป็นคอร์สอะมันเหมือนเข้าซูเปอร์แม็กอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ซึ่งนายคนเนี้ยที่จัดซูเปอร์แม็กเนี่ยที่กำแพงเพชรเนี่ยเป็นคนที่ไปปราบเขาบินณตอนนั้นเนี่ยเรายังโดนแผลเรายังไม่ทันหายดีเลยผมจำไม่ได้ว่าผมเจอโยไลหรือว่าปุ้มเจนเซ่นมาก่อน
แล้วก็มาขังซอย
ใช่เกมจากตากมาปุ้มเจนเซ่นพี่หมูซ่าบังเอฟเกมที่ว่าที่ตากกระทะเจ้าที่ต่อยกันอะไรกันนั่นแหละก็ย้ายมาแล้วก็มองสภาพก็ไม่ต่างกับเรามากโอ้โห ใช่สงสารพี่หมูนี่โอ้พี่หมูแกตัวแค่นั้นเองโดนไปเยอะ
อืม ครับ
เสียงร้องโอ้ยอ้ายโอ้ยอ้ายนึกว่าโดนเนี่ยล้อเขาดีว่าในซอย
<laughs>
โอ้กดหน้าเขาดีว่าแสบแสบพี่หมูแสบอยู่กับแบงค์เพชรก็หลายคนที่ว่าอยู่ด้วยกันนะจะรู้สภาพเลยว่ามันแย่มันโดนหนักจริงเพื่อนผมว่าโดนหนักที่สุดที่ว่าผมเคยโดนอะตอนหลังที่ไปของไผ่ก็หนักนะแต่จะสู้กับแบงค์เพชรไม่ได้อะ
แล้วเราไปขังครบปีหนึ่งก็ได้ลงมาใช้ชีวิตแบบปกติ
ก็จะปกติ
แบบผู้ต้องขังทั่วไป
ใช่ใช่
ได้ลงใช้ชีวิตตามแดน
ใช่ใช่ลง
เราไปลงแดนอะไรฮะ
ก็เพิ่งจะปลดล็อกลงคอร์สพอดีเราก็ลงมันเป็นแดนรวมอะแต่การเป็น
อืม ครับ
block zone เป็นแดนมากกว่าเราไปเจอเพื่อนพอดีเจอมันเด็กเชียงรายมันก็เราก็คุยกันตั้งแต่ในซอยนะพฤติการมาเหมือนกัน
อืมอ๋อก็คือรู้จักกันบนซอย
ใช่
สนิทกันบนซอย
ใช่ มันพอสนิทกันบนซอยปุ๊บใช่ว่ามันมีหัวใจพอดีอะเราไปเจอแบบนั้นก็
อืม
ขยับได้ไหมขยับได้ก็เอาดิลองดิรออะไรอยู่เนี่ยเรากินใช้ไปวันเพื่อนเนี่ยตังค์มันจะหมดบุ๊กเอา
อืม
ก็มีติดบุ๊กไปประมาณ200,000 300,000ได้ผมหมดนะเพื่อนกินอย่างเดียวเลยโหร้านค้านี่ยังตลาดนัดนะแต่ของกินดีอย่างกับเซเว่นเลยเดินช็อปไปเลย
อืม
บัตรรูดอย่างเดียวบางทีรูดใบเดียวไม่พอ2-3ใบรูดเลยมันเป็นอย่างนั้นมันก็เลยหมดแล้วรายได้เราไม่มีไกลที่อย่างเงี้ยเราก็
อืม จากมีที่ไป200,000เนี่ยนะในการใช้กินเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
หมด
เรากิน
นานไหมระยะเวลาหมด
คือเพื่อนเราต้องกินอ่ะหลวงกินไม่ได้เลยแล้วเราไปโดนตีช้ำๆเงี้ยแกเจอมะเขือทุกวันน่ะแกล้าวแล้วกินข้าวต้องกินรสดีราดพริกมาม่าราดเงี้ยถึงจะกินได้กับข้าวไม่ดีแต่ถ้าของกินร้านค้าของขายนะได้อยู่ขาหมูเนี่ย300ถามพี่ปุ้มเนี่ยกินกันจนหืมเอียนอะ
แล้วลงไปใช้ชีวิตมีเรื่องมีราวอะไรไหม
ไม่เชิงมีเรื่องอะแต่เรามองว่าพื้นที่เขาไม่ค่อยยุ่งนะก็เจอพวกป่าบอล
ในกำแพงเพชร บอลร้อยลี้
บอลลอยลีนะก็เจอก็ดูแลดีก็โอเคป่าบอลนะแต่เขาไม่ค่อยยุ่งกับเราแต่จะเป็นทำนองที่ว่าผลประโยชน์มันก็มาก่อนแต่ป่าบอลตัวป่าบอลนะดีแต่คนอื่นนะพูดถึงคนอื่นนะคุกมันเรามองว่ามันไม่ใช่คุกอะแทงแก่ตัวเกินไปตัวใครตัวมันนะหน้าอ่อนนะเพื่อนฟันโออันห่อสองห่อเนี่ยเรียกมันซื้อขายกันอย่างนี้เลยนะ
หรอคือหนมน้าไปนี่คือได้แล้ว
ใช่ หนมน้าได้เลย
หรอแค่ฟันโอห่อเดียวอ่ะ
คือว่า แต่มันดีอย่างเพื่อนเดี๋ยวอยู่นู่นนั่นยังเหมือนอยู่ในมันดงดอกไม้อะ
อ
อยู่สวนดอกไม้เพืราะคุกบ้านเขาสักลายแทบไม่มีขาวคือขาวจริง
ม อืม
อะไรจริงอะถ้าคนมาทางนี้สายนี้นะ
เราก็ อือฮึ
จะถูกใจมากเลยเพราะว่าฟันโอ55 บาทเพื่อนแพ็ค60 บาทถูกไหมได้แล้ว
เออ ได้แล้ว
ได้แล้ว
แล้วมาอยู่กำแพงเพชรกี่ปี
ประมาณลงจากซอยมาได้ประมาณปีนึงแน่ซอยคอร์สมันประมาณ9 เดือน
ครับ
ผมอยู่ข้างล่างได้ประมาณได้2 เดือนก็ย้าย
ย้ายเพราะอะไรกะ
โควันเกี่ยวกับโทรศัพท์เกี่ยวกับนั่นแหละ
อ๋อแสดงว่าเราลงมาเราก็มีตรงนั้นมีโทรศัพท์ใช้หรือว่าเราเข้ามาเอง
นะ ก็ยังไม่มีเราขยับเอาเข้าเริ่มต่องานต่ออะไรพวกนี้เราอยู่กับตัวหัวใจเนี่ยใช่ไหมมันพร้อมอ่ะงานพร้อมเราแค่กำลังคนกำลังเสริมแล้วก็จัดกันเลยไปเกมเป็นเจ้าหน้าที่นี่แหละคู่เราจะจับเราส่งเข้าบินเราก็เลยบอกว่าไปก็ได้เราไม่กลัวหรอกไปไหนก็ไปถึงในใจเรายิ้มดีใจอยู่แล้วเขาบินไกลบ้านเราแล้วไอ้เหี้ยพวกเรามีเด็กบ้านเรามีเยอะเราก็ยิ้มในใจแต่ไปไหนก็ไปใส่ตัวเสร็จปุ๊บรอย้ายพอเช้ามาเอารอย้ายเราก็ดีใจอ่ะไปเว้ยเขาบินเว้ย
ครับ อืม อ่า ใกล้บ้าน แสดงว่าข่าวว่าสื่อมาเขารู้ตัวคือย้ายถูกตัวเลยใช่ไหมหัวจ่ายกับตัวขับเคลื่อน
คือ ใช่ใช่แล้วทีเนี้ยพอนั่งรถออกมาจากกำแพงเพชรเราก็คิดว่าไปเขาบินแน่นอน
ถูกไหม อืม
ก็นั่งร้องเพลงมาเรื่อยเปื่อยเรื่อยอะไรนะแต่ทางที่ไปมันไม่ใช่นะเฮ้ยมันเข้าสระบุรีขึ้นเฮ้ยมันไม่ได้ทางที่มานี่ว่ะ
เอาอีกแล้วเส้นทางเปลี่ยนอีกแล้ว
แต่ นางมันไม่ได้กลับบ้านกูนี่ว่ะเนี่ยมันไปไหนวะไปปากช่องก็แล้วไอ้เจ็ดแม่งไปแล้วอีสานแล้วเฮียไปไหนวะเราคิดจะเรา
จากเกือบเหนือนะจากเหนือนะ
ใช่ ใช่
ลงอีสานแล้วทีนี้
ไปอีสานแล้วปากช่องประตูสู่อีสานแล้วคราวนี้ไปแม่งที่ไหนวะขอนแก่นเหรอวะที่ไหนเราคิดในใจเราคิดมันหลอกกูแล้วเข้าคลองไผ่ก็เลยลงสรุปว่าลงคลองไผ่
อืม สรุป <laughs> เข้าเรือนจำกลางคลองไผ่เป็นไงพอลงรถไปเหมือนกำแพงเพชรไหม
สรุปเลย ใช่ มันไม่เหมือนนะความรู้สึกคือยังมีโอกาสมีจังหวะให้เราแบบยังได้คิดอยู่ว่ามันจะคืออะไรยังไงเราไม่คิดว่าเราไม่รู้หรอกว่าไปเนี่ยคือว่าต้องโดนค่าน้ำค่าไฟรับน้องคือละลายพฤติกรรมคืออะไรเราก็ยังไม่มั่นใจเหลือเกินว่ากำแพงเพชรที่เราโดนเนี่ยเพราะว่าทางพอเนี่ยแทงหลังไปถูกไหมเราไม่คิดว่า
อืม อื ม ครับ
กติกาเขาแบบไหนไปถึงก็ไอ้นั่นที่ไปด้วยกันก็ตัวเล็กก็ไปถึงก็มาก่อนได้ก่อน
อืม
คำนี้เลยจำได้
ครับ
กระโดดลงไปเลยก่อนเลยเด้งตามตีนออกมาเลยเหมือนกัน เราก็คิดว่าแจกของใช้แจกอะไรนะมาก่อนได้ก่อนเร็วโดนแล้ว
เออ สิ่งที่ได้คือ
โดนส้นตีนออกมาแล้ว แล้วก็เรามอบเราก็เห็นตรงประตูอะเราก็มองล้อแขนเนี่ย
อ่า
1 2 3นับไปเรื่อยแม่งจะ20แล้วยังไม่หมดเลยออกจากห้องมาเจ้าที่อะ
คือเจ้าหน้าที่ใช่ไหมที่ออกมา
เจ้าหน้าที่โอ้โหงานเข้าแล้วแต่อย่างนี้เรามีเพื่อนโดนแล้วไง
อืม อ่า อ่า
ไปนี้เราแต่มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เพราะไอ้นั่นมันตัวเล็กเขาไม่ค่อยตีมัน
เขาก็จะมาลงที่เรา
เขามาลงเราใช่
โดยส่วนใหญ่
มึงเขาเกมมึงแทงพฤติการย้ายไปนู่นนี่เขาจังเกมจากที่นู่นมามึงไม่สลดไม่หยุดไม่จิ้นมึงอะไรเงี้ยกลายเป็นพฤติการซ้ำซ้อนก็ไปอีกเล่นงานเราอีกจัดเราแบบโอเคอะก็หนักอยู่หลายระบบโดนตรงนี้รับน้องเซตหนึ่งชุดไปโดนหน้ายาโมอีกชุดหนึ่ง
อ่า อืม
เบาๆก็เบาๆเบาๆให้ยาโมก็ช่วยนะอธิษฐานนะมึงเป็นคนดีนะให้ยาโมช่วยนะว่าเข้าไปมึงจะไม่โดนอีกก็จิกเราดิเข้าไปก็โดนจริงๆในแดนแปด
แสดงว่าเราไม่ได้อธิษฐาน
เขาก็ช่วยไม่ได้แล้วตอนนั้นนะเพราะว่าตั้งใจจะโดนแล้วมันก็โดนก็ไปชุดใหญ่ๆเลยนะข้างในอ่ะโดนวันนี้เช้าไข่ออกมาจัดเราอีก
ครับ จัดอีก
ซ้อมอีกอะไรอีกมันไม่มีดินให้เราโดนเลยเพื่อน
อืม
คอนกรีตกับหินเขาอะภูเขาใช่ไหมเป็นดินภูเขาหมดเลยเปิดหมดแผลทั้งตัวแท็กปลาหมอมั่งอะไรมั่งเงี้ยเจอคอนกรีตเจอหินเราคิดเราซุดอะซุดเหมือนกันโดนสะสมหลายๆไฟถอดใจแล้วเหมือนกันทีแรกอะ
อืม โอ้โห ถอดเลยใช่ไหม
ถอดโดนถอดเลยรอดกลับบ้านไหมอะไรไหมเนี่ยเรารู้ร่างกายแล้วว่ามันแย่แล้ว
อืม อืม
คิดอย่างเดียวเลยคิดถึงหน้าแม่อย่างเดียวเราจะได้กลับบ้านไหมอะไรไหมจะบอกว่าอย่างหนึ่งกับแม่เนี่ยถ้าผมเป็นอะไร ยังไงตายอะไรไงที่ไหนนะเอาผมกลับบ้านนะอย่าไปไว้วัดกลับบ้านยังไงเขาเอากลับบ้าน
อืม
ผมจะพูดอย่างนี้ตลอดคิดเลยว่าเฮ้ยไม่ได้เห็นหน้าแล้วตายแน่ๆนี่ขนาดมาแค่ตรงนี้นะเดี๋ยวยังไม่รู้เข้าข้างในเราจะเจออะไรเลยและของไผ่ก็เขาว่ามิติใหม่แห่งการพักผ่อนแล้วว่าพักผ่อนอะไรแบบนี้เราก็ไม่เข้าใจด้วยเราได้ยินแต่คุยกันว่ามันโอ้โหมันเท็กซัสแม่งไม่น้องๆเขาบินอยู่แล้ว
อืม อ่า
มันต้องมีอะไรมั้งแหละพอมันมาจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะตอนนั้นไปทหารเดินตรวจเวรด้ามปืนกระแทกเสียงดังไม่นอนนะกระแทกหน้าไปดิเป็นอย่างนั้นเลยก็ไปทีแรกก็ผมเจอรถถังแล้วอะช่วงคอรช
อืม ครับ
ช่วงอะไรนะดีแต่เข้าไปเราไม่รู้หรอกว่าแบบไหนไปเจอพวกเพื่อนพวกแอร์พวกอะไรมาทีหลังนะผมไว้ก่อน
อ่าฮะ อ๋อแล้วสุดท้ายพอเราไปอยู่ในแม็กไหม
ก็เจอกันในแม็กก็แหละใช่แอลน่าจะเข้าไปเจอกันแดน5มั้งแม็กไม่ได้เจอจะเป็นชุดพวกพิเศษกรุงเทพคันนี้ก็ไปเจอ
ตอนแม็กใช่ไหมฮะ เราไปอยู่แม็กเข้าระบบแม็กกี่เดือนถึงจะได้ลงมาใช้ชีวิตปกติ
เกือบปีเงี้ยตอนนั้นก็สวดได้เกือบทุกบทอ่ะเดี๋ยวสวดมนต์อยู่เงี้ยคือรู้จักแม็กแดน8ไปแล้วเข้าแดนใหญ่ลงแดนใหญ่ยังต้องไปขังซอยในแดนอีกนะแต่ว่าลงล่างๆได้กดของได้เลือกข้าวกินได้ปกติ
ครับ
แต่ต้องสวดมนต์โอ้วัน5-6 รอบเหมือนกันพอกันอิสลามละหมาดเลยจริงโอ้โหเสริมบทนู้นบทนี้
จากที่สวดไม่ได้ก็สวดคล่องเลย
ใช่ได้เกือบทุกบทเราเห็นแต่ละคนแล้วอะที่ไปมันก็ตัวมันก็แรงๆอะเจอพวกแอลก็เลยคุยกัน
เท่ากับว่าเราก็ไปเจอแอลที่แดนห้า
มันจบไปแล้ว ใช่เจอที่เดินห้าก็สีกันแต่คนที่จะมึนที่สุดน่าจะเป็นอ้ำติดมึนจริง
อืม อ๋ออ้ามโอรสเหรอ
ใช่อ้ำโอรสอ่ะโอ้โหโคตรมึนมากจะเรียกผมอาจารย์อาจารย์อยู่ดื้อดื้อนะอ้ำดื้อนะ
อืม ครับดื้อเงียบ
ดื้อแบบไม่น่าดื้ออ่ะ
ครับ
แต่ดื้อจริงเรามองจริงว่าดื้อดื้อตาใสเลยอ่ะดื้อดื้อดื้อจริงอ่ะดื้อแต่กับแอลเนี่ยจะได้บอลจะเล่นอยู่ด้วยกันตลอดคือมองลงไปบ้านเดียวกันแล้วเป็นภาคกลางแล้วอยู่ด้วยกันแต่ก็แยกวงกันกินอะไรกินก็มันเป็นแบบนั้นอยู่กันแบบตั้งแต่มีเรื่องมีราวกันหลายทีเหมือนกันแต่ว่าพอบ้านเขาเดินมาคุยกันมาขอเคกันอะไรกัน
แต่ดื้อจริง อืม อืม ครับ อืม อืม
ไม่มีอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเปิดมีปัญหาไปทีเนี้ยมันไม่คุ้มถ้าเล่นกับระบบเขาเนี่ยมันยุ่งเลยนะ
ก็ ต่อยกันหมัดสองหมัดเจอสุดท้ายแล้วโดนทำโทษหนักกว่า
โอ้โหเนี่ย
ทำร้ายกัน
ผมเห็นแผลหนึ่งแต่ว่าแบบไฟเขียวเจ้าที่ไฟเขียวเลยนะเขาปีที่ว่าเราก้าวเสีย
อืมสมเด็จพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
ใช่ที่เขาเสียมันมีอยู่คนนึงผมจำชื่อไม่ได้แล้วตักคิ้วยักษ์คิ้วอะไรหมดเลยเขาก็เปิดทีวีอยู่เปิดให้เราดูนะว่าเราก้าวนู่นนี่นั่นใช่ไหมบางคนเขาก็นั่งดูแล้วเขาก็อะไรน้ำตาไหลร้องไห้น้ำตาอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เรียกคนรักก็เยอะนะเราก้าวถูกไหมมันนะพูดสูงขึ้นมาเลยว่าไอ้เชี่ยหัวเราะดีใจเหมือนว่าอภัยจะมาแล้วเว้ยอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
แล้วอภัย
สวนอารมณ์กับคนอื่นเลย
ใช่เรื่องเข้าหูดิพวกไปบอกเจ้าหน้าที่ดิ
ครับ
เรียบร้อยเลยเจ้าหน้าที่ไฟเขียวเอาลงไปซ่อมไอ้จ่ากระทืบ
โอ้โห
และอภัยทุกลูกที่เคยได้มาในยึดคืนหมดเลย
โอ้โหจริงอะ
จริงยึดคืนหมดเลยแผลเนี้ยแผลนี้แผลเดียวเนี่ยใช่
ครับ จากปากที่พูดไปเรื่อยเนี่ยนะ
ใช่ปากไม่โหโดนแบบตัวลำๆใหญ่ๆนะโดนซ้อมแบบโดนซ่อมทุกวันแบบแทบจะเหลือแต่กระดูกอะไฟเขียวให้ครูฝึกให้จ่าเตะด้วยนะหลุมเตะกันแต่ไม่มีโอ้โห
โอ้โห
จ้าเจ็บใจกว่าคืออภัยที่เคยได้มากี่ลูกอะยึดคืนหมดเลย
ยึดคืนหมดเลย
ใช่ปากไม่ดีเนี่ย
เนี่ยไม่รู้กาลเทศะแล้วยิ่งพวกนักโทษนี่ต้องรู้อยู่แล้ว
ใช่ เรื่องเข้าหูดิใช่
ยิ่งพ่อหลวงเรานี่ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของเราอย่างแรงอย่างมากเลยนะ
โอ้โห อภัยโทษ คือทำมาขนาดนี้คือมัน
นะ ใช่ทุกไม่รู้รุ่นไหนสู่รุ่นไหนนะ
เรียบร้อยงานเข้านั่นนะคือว่าเห็นแบบจะๆเลย
หมิ่นเบื้องสูงเนี่ยนะก็มีผลไปรับโทษไปแล้วโอเล่ใช้ชีวิตใน
ใช่รับลบหลู่เขา
คลองไผ่ก็ไม่มีเรื่องมีราวอะไรแล้วก็
ก็ไม่มีเจอเพื่อนกันทั้งนั้นมันไม่คุ้มอ่ะ
ครับ
มันตายทั้งเป็นเหมือนฆ่าตัวตายอ่ะหนักจริงเขาเล่นอยู่เลย
ครับแต่สุดท้ายแล้วก็ความที่ไม่มีอะไรใช่ไหมเราไม่มีเรื่องมีราวอะไรก็ได้กลับบ้าน
ได้อภัยโทษกลับบ้าน
ได้อภัยโทษในปี
ครับปี62
2562
62กลับบ้าน
นี่นะฮะไปอยู่คลองไผ่ได้กี่ปี
อยู่ของไผ่ได้ 3-4 ปีได้อยู่
ครับ
ไปได้59อ่ะผมบอย62
เป็นไงวันที่เรามีชื่อได้อภัยโทษและได้กลับบ้านเป็นไงความรู้สึก
ความรู้สึกผมตอนนั้นนะถามว่าดีใจไหมดีใจมากแต่ว่าผมมองไม่เห็นภาพว่าผมจะกลับบ้านยังไงใครจะมารับคุณต้องกลับยังไงวะเนี่ยมีใครผ่านไหมภาคกลางกรุงเทพนครปฐมกูจะขอติดรถนั่งสายไหนคุณผมคิดสารพัดหมดตอนนั้น
ทำไมเราคิดอย่างนั้นน่ะเราไม่ได้ติดช่วงที่เราอยู่คลองไผ่เราไม่ได้ติดต่อญาติพ่อแม่หรือว่าอะไรเหรอ
ก็ติดต่อแม่ทางบ้านกับน้องก็ไปเยี่ยมกันอยู่อะไรอยู่แต่เราไม่รู้ว่าชุดที่เราปล่อยเนี่ยมันปล่อยวันไหนเขาไม่ได้บอกเราล่วงหน้าเลยว่าจะปล่อยวันไหน
ครับ ว่าจะปล่อยชุดไหนวันไหนอะไรยังไงเพราะว่าอภัยโทษมันมีหลายคนที่ปล่อยใช่ไหมมันก็จะปล่อยเป็นชุดไปชุดไปวันนี้ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เขาไม่แจ้งเราเนี่ยเราก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้จะกลับไหมหรือพรุ่งนี้จะกลับจะเรียกกลับยังไงแล้วพอปล่อยออกมาเดินออกมาประตูอ๋อเราเพิ่งจะรู้ว่าอ๋อโล่งเลยไปเจอญาติเราพอทางเรือนจำโทรแจ้งให้เขาก็ไม่บอกเราไงว่าวันไหนแต่ญาติรู้หมดแล้วมันเป็นอย่างนี้เราก็เลยอ๋อสบายใจ
ครับ ท้ายแล้วก็ได้ปล่อยอภัยโทษอ้าวติดเนื้อทั้งหมดเท่าไหร่สำหรับโอเล่
ใช่ ใช่ 11 ปี 8
หูก็เกือบเต็มๆแล้วเนี่ย
เกือบ
ถูกไหมเพราะว่าตัดสินมา12ปี 12เดือนได้ 4เดือนเหรอ
ใช่ใช่ เหลือ 4 เดือนก็จะปล่อยอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าได้อภัยมามันก็ดี
แล้วเพราะอะไรอะทำไมก่อนหน้านั้นอภัยที่ผ่านมาเราไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เคยได้ครับไม่มีชั้นนะ
เพราะว่าเรา
เราไม่มีชั้นเราเกมใช่กำเพชรด้วย
โดนความผิด ใช่ไหมฮะก็โดนตัดชั้นไป
ชั้นเนี่ยไปได้ตอนย้ายไปกำแพงเพชรนะ
ครับ
นั่นแหละขึ้นชั้นกลางได้อภัยลูกแรกหน่อยนึงแล้วก็อันนี้จะกลับบ้านอยู่แล้วก็เลยได้อีกหน่อยอีกเสี้ยวนึงก็ดีกลับบ้านเร็วกว่าเดิมหน่อย
ปล่อยมาจนถึงทุกวันนี้
ใช่เรานี่ก็
ถ้าทำตัวดีอะป่านนี้น่าจะประมาณ6ปี7ปีไม่เกินนะน่าจะได้กลับบ้านแล้วแล้วก็วันนั้นจนวันนี้ก็6ปีแล้วนะครับที่ใช้ชีวิตข้างนอกก็แสดงว่าออกมานี่คือเรื่องเกเรตีลำพันแทงอะไรนี่คือว่าไม่เอาเลย
ใช่ 6 ปีแล้ว เรามีความคิดเยอะขึ้นเราโตแล้วเราเลือกได้อะพอเราเลือกได้ปุ๊บเราใครเป็นอะไรยังไงถามว่าเราก็เหมือนเดิมกับเพื่อนฝูงเราใครมาแบบไหนเราติดให้หมดทุกเรื่องแต่ว่าเราจะติดแบบไหนเราเลือกที่จะช่วยได้นี่เราไม่จำเป็นใช่ไหมเราไม่จำเป็นที่จะ
ครับ ครับ ครับไม่จำเป็นจะต้องไปใช้กำลังใช้ความรุนแรงเหมือนแต่ก่อน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเด้งก่อนเดี๋ยวอื่นนะค่อยคิดเป็นไงเป็นกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่มันต้องมีวงเล็บแล้วเพราะว่าถึงเวลาเจ็บถึงเวลาลำบากเราลำบากไม่มีใครไปดูแลเรานอกจากพ่อแม่เราพี่น้องเรา
โอ้โหจริงเลยเรื่องจริงจริงนะสุดท้ายแล้วมันจะไม่เหลืออะไรเลย
เรื่องจริงพอถึงเวลาแล้วเห็น ใช่
มันมีตัวเราที่ช่วยตัวเองเนี่ยแหละ
ใช่
แล้วก็ครอบครัวที่คอยหนุนหลังเราอยู่
เพราะว่าเราจะไปหวังให้เพื่อนฝูงมาคอยช่วยคอย support ตลอดเวลามันไม่ใช่เพราะว่าแต่ละคนต่างมีครอบครัวแล้วต่างโตแล้วเราจะไปคิดว่าน้อยใจเพื่อนว่ามึงไม่ช่วยกูเพื่อนรักกูเคยเที่ยวกันมานู่นนี่นั่นใช่นะตอนนั้นอ่ะมันใช่แต่ตอนนี้ต่างคนต่างโตต่างมีครอบครัวถูกไหม
ครับ ครับ
มันก็ต้องมีภาระที่ว่าแตกต่างกันไปคนที่จะอยู่กับเราเนี่ยคือพ่อแม่พี่น้องเราที่ไม่เคยทิ้งเรานะลำบากแค่ไหนก็ไป
มาสรุปกันหน่อยครับโอเล่นะครับติดมาทั้งหมดที่เรือนจำนครปฐม1แล้วก็เรือนจำกำแพงเพชร 2แล้วก็ไปที่ปล่อยคลองไผ่3เรือนจำกับวันจำ11ปีกว่านะครับ
3เรือนจำ แบงเพชร ของไป 11 ปีกว่า
สิ่งที่สูญเสียไปกับโอเล่ในชีวิตโอเล่มีอะไรบ้างช่วงที่เราจองจำอยู่ข้างในคุก
อย่างแรกๆเลยคือมันเสียเวลาแล้วเสีย อนาคตนะมันเสียอยู่แน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิดเราไปณตรงนั้นเราเสียความรู้สึกเสียใจอย่างแรกๆเลยหนักๆใหญ่ๆเลยคือเราเสียใจที่เราดีให้พ่อให้แม่เราไม่ได้เราเลี้ยงดูให้เขาสบายไม่ได้เขาลำบากกับเรามาเยอะนะเป็น10 กว่าปีเนี่ยเสียหมดอะครอบครัวเสียโอกาสเสียการเสียงานทุกอย่างเพื่อนแม้กระทั่งเสียคนที่เรารัก
ครับ
หลายๆอย่างเราไม่ทันหลายๆคนตายก่อนที่เราจะออกอีกไม่ทันได้เผาผีกัน
ไม่ได้ดูแลเขา
ใช่แล้วเราทำให้เขาเสียใจมาเยอะมันเราก็เสียใจตรงนี้ต่อไปมันเราต้องเลือกที่จะทำได้อะว่ามันต้องเป็นแบบไหน
ในเมื่อเราย้อนไปแก้ไขไม่ได้เราก็ทำปัจจุบันให้มันดีที่สุด
ใช่มันก็เป็นเราเลือกได้เราต้องเลือก
นะฮะ ชดเชยกับทดแทนในสิ่งที่เราไม่อยู่ในวันที่เราติดคุกอยู่
เรา
นะครับแล้วเคยเจอไหมเหตุการณ์แบบว่าลี้ลับข้างในคุกบ้างไหมฮะในเมื่อเจอข้างนอกแล้วตอนที่โดนยิงใช่ไหมแต่คือตอนที่เราอยู่ในคุกในวิญญาณเจอผีอะไรไหม
ใช่ ก็ คือน่าจะเป็นเหตุการณ์อย่างพี่โยเคยเล่าแหละแต่พออยู่ในเหตุการณ์เดียวกันที่กำแพงเพชรที่แผลที่ว่าจะเปิดฝาขวดเป๊ปซี่ระเบิดเองได้ที่พี่โยเคยเล่าไปแล้วนะเราเห็นแม้กระทั่งคาตาแม้กระทั่งขวดเป๊ปซี่ระเบิดอ่ะ
เห็นกับตาเลยเหรอ
เห็นผมไปก่อนนะ
ยังไงเล่า
โยไลน์มาทีหลัง
ให้ฟังอีกรอบ
คนที่ตายเนี่ยจะกลับบ้านอยู่แล้วขังเดียวซอยอยู่ตรงข้ามกันแล้วทีเนี้ยพอเหลือไม่กี่วันเราจะกลับบ้านหรอกญาติมาบอกว่าเหมือนเมียเลี้ยวอ่ะมันเอาความจริงมาพูดก่อนที่จะกลับบ้านไม่กี่วันเนี่ยแล้วรับไม่ได้แขวนตายคาซอยแล้วแหละพอตายเสร็จปุ๊บเนี่ยคราวนี้ก็มาเข้าฝันเราเห็นแล้วว่ามาเดินแล้วหลายคนนะหลายซอยนะติดแบบตรงข้ามกับซอยทางเดียวนะจะเห็นจะเดินเดินผ่านเดินไปเดินมาเงี้ยมาเข้าฝันแล้วหลายคนว่าอยากกินขนมเปี๊ยะกับเป๊ปซี่
ครับ อืม
คราวนี้เราก็ต้องขอเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะเอากดนิ้วสแกนเอาไปให้ไปวางให้ใช่ไหมนะ
อืม
ทีแรกเจ้าหน้าที่ก็ไม่อนุญาต
ครับ
จนเราเหลือบ่อยๆแล้วเราก็ไปคุณเจ้าหน้าที่หน่อยชวนพี่หน่อยว่าเอาเนี่ยขอเอาเนี่ยไปไหว้หน่อยอะไรอยากกินเนี่ยไม่งั้นนอนไม่ได้เลยกวนมาพูดมานั่งให้เห็นอย่างเงี้ยนั่งเงี้ยขอกินหน่อยอะไรเงี้ยหิวอยากกินเป๊ปซี่เปี๊ยะอะไรเงี้ย
ครับ อืม
พอสแกนมาได้ปุ๊บเจ้าหน้าที่เดินเป็นคนเดินมากับผู้ช่วยงานที่คุมซอยถือเป๊ปซี่มาแล้วก็ขนมเปี๊ยะยังไม่ทันได้วางหน้าห้องเลยเพื่อนขวดลั่นเลยฝากระเด็นเลยเสียงระเบิดป้อง
ขวด ทั้งที่โค้กเป๊ปซี่เนี่ยไม่ได้เปิดมานะ
ยังถือเนี่ยระเบิดคามือเลยจะมันก็วางทิ้งแล้วเจ้าหน้าที่ยังวิ่งเลย
โอ้โห
หน้าซอยเลยที่เห็นนะฝากระเด็นออกไปเลย
อืม
เสียงดังปังถ้าหล่นแล้วมันระเบิดเรายังพอยัง
แล้วมันระเบิดก็ยังพอมีเหตุผล
ใช่ ใช่นี่ระเบิดจะไม่ทันวางระเบิดคามือเลย
โอ้
นั่นที่เห็นเนี่ยจะจากคาตาก็อันนั้นแต่เราไม่เห็นว่าเป็นตัวตนอะไรนะแต่ได้เดินผ่านแวบๆมันก็มีคนมากวนอ่ะเขาอยากได้อ่ะ
ครับ คนก็ไขข้อสงสัยนะกับพวกที่แขวนเนี่ยนะช่วงแค่แป๊บเดียวนะวูบเดียวนะกับการที่บอกว่าเมียลื่นหรือว่าเมียทิ้ง
ใช่มันเห็น
ก็สามารถที่จะคนใกล้ปล่อยก็สามารถที่จะแขวนได้เหมือน
นั่งตายได้นะไม่ใช่ว่านั่งอย่างข่าวผมกับโจ้
<coughs> ครับ
นั่งตายงั้นหลายบ่อยนครปฐมผมคุ้มใหม่ผมก็เจอนะนั่งตายแบบนั้นนะลูกกงประตูหน่อยเดียวยังตายได้เลยคนจะตายนะ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้ฝากข้อคิดกับน้องๆที่ดูเราอยู่ในช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะฮะฝากนะฮะ
ครับผมทำอะไรก็คิดเยอะๆรู้ว่าพูดอะไรเราเด็กๆสมัยนี้มันไม่ฟังหรอกเหมือนเราตอนวัยรุ่นอะเตือนอะไรเราก็ไม่ฟังแต่เวลา ณจุดหนึ่งเราจะมาคิดได้ว่าที่พ่อแม่พี่น้องหรือว่าใครคนที่รักเราก็เตือนอ่ะมันคือความหวังดีคิดเยอะๆมันไม่ใช่เรื่องสนุกข้างในเนี่ยมันไม่ได้สนุกอย่างที่พวกผมมานั่งเล่าแชร์และเฮฮาปาร์ตี้นะกว่าจะมีรอยยิ้มแบบนี้ได้เนี่ยผ่านโอ้โหลำบากมาเยอะลำบากจริงๆมันอย่าเข้าใจผิดไปดูตามหนังตามนู่นตามนี่จะไปเท่จะไปคิดแบบนั้นตามมันไม่ถูกต้องรักไว้เถอะพ่อแม่เนี่ยทำดีเขาอย่าทำให้เขาเสียใจเพราะถ้าวันหนึ่งจะมีเขานี่แหละที่อยู่ข้างเราเพื่อนฝูงจะมีสักกี่คนฝากไว้ให้คิดนิดหน่อยแค่นั้นเองว่าคิดผิดคิดใหม่ทำใหม่
EP นี้นะครับคำพูดใดวาจาใดนะครับที่พูดถึงเอ่ยนามบุคคลที่3นะฮะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเป็นเรื่องราวกาลครั้งหนึ่งซึ่งเราเอามาเล่าไม่ได้มีเจตนาหรือประสงค์อะไรที่ให้เป็นในเรื่องร้ายๆนะครับผมใครที่ดูอยู่สำหรับน้องๆที่ดูอยู่นะครับก็เรื่องอะไรที่ไม่ดีนะครับนะให้ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับในการที่สิ่งที่เราไปทำผิดกฎหมายหรือว่าเราไปทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับมันจะได้รับผลกรรมอย่างเช่นแขกรับเชิญของเราที่มาเล่าในทุกๆ EP นะครับผมฝากผลงานก่อนดีกว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็เพื่อแม่ทำขนมขายขนมขายข้าวอะไรเนี่ยส่งตามร้านตามอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้มีหน้างานเป็นของตัวเองยังไม่ได้ถ้าก็มีอะไรเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งว่าจะทำอะไร
แล้วช่องทางการติดต่อติดตามมีทางไหนบ้างฮะ
ก็มี Facebook ครับโอเล่ไลน์
โอเล่ไลน์ภาษาไทย
ครับผมภาษาไทยครับแล้วก็
แล้ว TikTok
เหมือนกันโอเล่ไลน์เหมือนกัน
ใครที่รู้จักพี่โอเล่หรือใครที่อยากจะติดตามผลงานก็ add ไปได้ติดตามกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการเรานะอย่างแรกเลยนะนั่นก็คือ K&S Thailand นะครับราสเบอรี่สูตรเข้มข้นนะหวานหอมเข้มข้นถึงใจชงดื่มกับอะไรก็อร่อยตอนนี้กำลังมาแรงมากนะฮะที่สำคัญนะครับรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนึกถึงความหวานสดชื่นต้องนึกถึง K&S Thailand เท่านั้นครับที่สำคัญต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญลืมเลยขอบคุณนะโอเล่นครปฐมนะครับผมที่มาเป็นแขกรับเชิญและมาเล่าประสบการณ์ให้กับเราวันนี้และที่สำคัญขาดไม่ได้ครับต้องขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้นะนั่นก็คือบ่อตกปลาพี่หมูบ้านดอนแกะและจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผมใครที่อยากตกปลาแถวนครปฐมมาที่นี่ได้เลยครับบ่อใหญ่มากปลาเยอะมากครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้เราสองคนผมและพี่โอเล่ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ครับผมครับ ใช่
Subscribe ด้วยที่สำคัญนะครับกด Super Thanks ให้เราด้วยนะเพื่อเป็นน้ำพักน้ำเลี้ยงค่าอาหารค่าเดินทางให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูแบบนี้ตลอดไปนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับและอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ
ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand